ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 641 นางไล่แม่นมและบ่าวไพร่ออกไปจนหมด จากนั้นก็ให้คนยกน้ำชาดอกมะลิมาให้หยวนชิงหลิงหนึ่งแก้วมองหยวนชิงหลิงและพูดว่าทำไมวันนี้จึงมีเวลาว่างได้ล่ะ พาฮูหยินเข้ามาเดินเล่นหยวนชิงหลิงดื่มชาไปคำหนึ่งรู้สึกถึงกลิ่นหอมที่พุ่งขึ้นมาตรงจมูกชานี้ซื้อที่ไหนรสชาติดี ข้าตักเองเจ้าชอบหรือประเดี๋ยวแบ่งเอากลับไปบ้างพระชายาจี้มองนางมองอย่างละเอียดอยู่ครู่หนึ่งได้ยินว่าเมื่อคืนเจ้าถูกคนโยนไข่ใส่หรือ หยวนชิงหลิงยิ้มช่างเป็นอย่างที่เขาว่าเรื่องดีไม่มีใครพูดถึงแต่เรื่องร้ายๆกลับแพร่ไปไกลเป็นพันลี้จริงๆเพิ่งจะคืนเดียวเอง ก็มีข่าวมาถึงเจ้าที่นี่แล้ว พระชายาจี้ฮือหนึ่งเสียงไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรที่จวนอ๋องฉูจะปิดบังข้าไว้ได้ข้าให้คนคอยจับตาดูอยู่ ถ้าเช่นนั้นเจ้าคงส่งคนสอดแนมเข้าไปอยู่ในทุกจวนจริงสินะหยวนชิงหลิงวางแก้วชาลงถามขึ้น พระชายาจี้ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์เป็นอย่างยิ่งไม่มีแน่นอนอย่างน้อยที่จวนอ๋องฉู่ไม่มีเพียงแต่ข้าหูตาไวรู้ก่อนก็เท่านั้นเอง หยวนชิงหลิงเอ่ยอย่างอารมณ์ไม่ดีนักไม่ต้องแก้จังแม้เจ้าจะส่งคนสอดแนมข้าก็ไม่กลัว ข้าไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีถามเจ้าเรื่องหนึ่งอาหลูที่อยู่ในจวนอ๋องอันคนนั้นมีที่มาอย่างไรมีความสัมพันธ์อย่างไรกับอ๋องอันข้าจำได้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าเคยพูดถึงแต่ว่าตอนนั้นข้าไม่มีจิตใจจะฟังตอนนี้เพิ่งจะรู้ตัวว่าอาหลูคนนั้นไม่ธรรมดาจริงๆพระชายาจี้เอ่ยขึ้นอย่างสบายๆว่าตอนที่เล่าให้เจ้าฟัง เจ้าก็ไม่ฟัง ตอนนี้ล่วงเกินเจ้าถึงตรงหน้าแล้ว เจ้าจึงจะใส่ใจข้าบอกอยู่เสมอว่าเป็นคนต้องดับไฟตั้งแต่ต้นลม เจ้าก็ไม่ฟัง ข้าไม่ฟังที่ไหนกันนี่ก็เรื่องแล้วเรื่องเล่ายุ่งจนสมองจะระเบิดแล้ว เจ้าเองก็ใช่ว่าจะไม่รู้ พวกเราไม่เจอหน้ากันนานแค่ไหนแล้วใช่แล้ว เจ้ายังไม่บอกเลยว่าที่อ๋องจี้เปลี่ยนไปมันเป็นอย่างไรกันแน่ พระชายาจี้เปลี่ยนท่านั่งคิ้วเลิกขึ้นมองไปยังอ๋องจี้ที่คอยปรนนิบัติคุณย่าหยวนอย่างเอาใจใส่อยู่ในสวนดอกไม้ทางโน้นสายตามีแววประกายแหลมคมผุดขึ้นมา เขาก็แค่หัวสมองได้สติขึ้นมากระทันหัน รู้ว่าจำเป็นต้องพึ่งข้าเขาจึงจะสามารถรักษาตำแหน่งอ๋องในปัจจุบันนี้ไว้ได้ในความเอาใจใส่นี้ล้วนเป็นยาพิษ เขายังไม่ปล่อยวางเรื่องแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาทหรือหยวนชิงหลิงถามขึ้น พระชายาจี้ยิ้มขึ้นมา สายตายังคงมีแววแหลมคมมากสุนัขถ้ามันได้กินที่ได้ลองลิ้มชิมรสชาติของอร่อยในคำแรก ก็จะไม่มีวันหยุดลงได้ ก่อนหน้านี้ข้ายังคิดว่าเขาปล่อยวางไปแล้ว คิดว่าใช้ชีวิตอย่างสงบสุขมั่นคงเช่นนี้ตลอดไปก็เป็นเรื่องที่ดีมาก ขอเพียงเขาไม่สร้างเรื่องให้จวนอ๋องจี้ให้ข้าต้องเหน็ดเหนื่อยลำบากก็พอ แต่ไหนเลยจะรู้ว่าเพิ่งจะเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อเขาได้เพียงเล็กน้อยหางจิ้งจอกของเขาก็โผล่ออกมาทันที หยวนชิงหลิงมองใบหน้าที่แฝงไปด้วยแววแห่งความเหนื่อยล้าคิดว่าชีวิตเช่นนี้ไม่ใช่ชีวิตที่คนจะดำเนินไปได้ทำให้นางลำบากใจแล้ว แต่ว่าไม่ว่าจะอย่างไรข้าก็มีความสามารถในการคุ้มครองตัวเองได้พวกคนชั่วช้าทั้งหลายอย่าคิดว่าจะเข้าใกล้ตัวข้าได้ เมื่อเทียบกันแล้ว สะใภ้ของเจ้าสี่นั้นน่าอนาถกว่าข้ามากพระชายาจี้เปลี่ยนหัวข้อสนทนาพูดถึงพระชายาอัน นางน่าอนาถ แต่ก่อนหน้านี้ตอนที่ข้าพบนางยังรู้สึกว่านางมีความสุขมาก อ๋องอันก็ปฏิบัติต่อนางไม่เลวและตอนนี้ในจวนก็ยังไม่มีสนม หยวนชิงหลิงพูดจากความรู้สึกระหว่างสามีภรรยาล้วนๆพระชายาอันนับว่ามีชีวิตที่ไม่เลวความรักใคร่เอ็นดูที่อ๋องอันมีต่อนางก็สามารถมองออกได้ เจ้าสี่ดีต่อนางนั้นไม่ผิด เลี้ยงดูนางราวกับเป็นลูกสาวทนุถนอมเป็นอย่างยิ่งไม่แต่รองพระชายาแต่ว่าข้างนอกนั้นเจ้าสี่มีผู้หญิงตั้งกี่คนอย่างเช่นอลูที่เจ้าพูดถึงเมื่อครู่ก็เป็นคนปรนนิบัติข้างหมอนของเจ้าสี่อวดเบ่งเป็นอย่างยิ่งแม้แต่ชายาเอกยังกดหัวได้ พระชายาอันเหมือนนกกระทาตัวหนึ่งไม่กล้าแม้แต่จะส่งเสียงร้องพระชายาจี้เอ่ยเสียงเย็น หยวนชิงหลิงรีบถามขึ้นทันทีอวดดีอย่างไร อวดดีแค่ไหนก็คงจะกดหัวพระชายาอันไม่ได้กระมัง นางไม่มีแม้แต่สถานะตำแหน่งด้วยซ้ำ สถานะรองพระชายานางก็ไม่มองนี่นา นางอยากจะเป็นชายาเอกแต่ว่าคนอย่างเจ้าสี่เรื่องอื่นๆเขาอาจจะไม่ดี มีเพียงเรื่องที่เขาปฏิบัติต่อภรรยาตนเองเท่านั้นที่ไม่เลวเลย ไม่ว่าจะทำอะไรเรื่อยเปื่อยข้างนอกก็ไม่เคยแปดเปื้อนเข้าไปในจวนให้สะใภ้ต้องรู้สึกรังเกียจ ส่วนอลูคนนั้นเพราะว่ามีความสามารถเล็กน้อยช่วยงานเขาได้จึงถูกให้ความสำคัญแต่ว่าอลูวางตำแหน่งของตนเองได้ไม่ถูกต้อง คาดว่าไม่ช้าคงต้องประสบเคราะห์กรรมแน่ นี่ก็น่าแปลกมาก ถ้าหากบอกว่าใช้งานได้ ก็ใช้ในฐานะที่เป็นคนวางแผนก็พอ ทำไมต้องให้เป็นคนข้างหมอนด้วยเล่า อีกอย่างเขาก็รักภรรยามากนี่ไม่เท่ากับทำให้ภรรยารังเกียจหรือ พระชายาจี้มองนารางถอนหายใจเบาๆเจ้าไม่เข้าใจผู้ชายหรืออย่างไรในสมองของผู้ชายก็คิดได้แต่เรื่องเช่นนั้น ย่อมคิดว่าผู้หญิงพลีกายให้เขาแล้วก็จะเชื่อฟังและทำตามทุกอย่างมีแต่ให้ไม่มีการร้องขอหลายปีมานี้อลูทำงานชั่วช้าให้เขาไม่น้อยถ้าถูกเปิดเผยออกไปคงเป็นเรื่องใหญ่ เขาคิดว่าขอเพียงอลูเป็นผู้หญิงของเขาแล้วก็จะไม่มีทางผิดพลาดได้แต่เขาไม่รู้ผู้หญิงก็มีจิตใจทะเยอทะยานเช่นกันการตั้งครรภ์ของพระชายาอันเกรงว่าจะรักษาเอาไว้ไม่อยู่รอดูเถอะไม่เกินครึ่งเดือนต้องแท้งแน่ หยวนชิงหลิงตกใจพระชายาอันท้องแล้วหรือทำไมจึงไม่ได้ยินข่าวคราวอีกอย่าง อ๋องอันยังอยู่ที่ค่ายทหารมิใช่หรือ อย่างแซงทำเป็นไร้เดียงสาเลยหว่านเมล็ดพันธุ์สร้างเด็กใช้เวลานานแค่ไหนใช่ว่าเจ้าจะไม่รู้ อ๋องอันนั้นอยู่ค่ายทหารจริงแต่ก็กลับเมืองหลวงเป็นครั้งคราว ตอนนี้เพิ่งจะตรวจวินิจฉัยออกมาว่าตั้งครรภ์ไม่เกิน3 เดือนจะไม่แพร่งพรายออกไปข้างนอกเด็ดขาดคนนอกย่อมไม่รู้แน่นอน หยวนชิงหลิงนึกถึงพระชายาอันที่เป็นคนอ่อนแอถ้าหากอลูมีเจตนาร้ายแอบแฝงอยู่จริง นางคงรักษาเด็กคนนี้เอาไว้ไม่ได้แน่ อ๋องอันเป็นเดนคนแต่ว่าพระชายาอันนั้นไม่เลวเลย พระชายาจี้มองนางทำไมทนไม่ได้หรือ หยวนชิงหลิงไม่พูดอะไรแม้ว่าจะรู้สึกทนไม่ได้แต่มือนางก็ยาวไม่พอที่จะยื่นเข้าไปใจจวนอ๋องอัน พระชายาจี้พูดเสียงเรียบๆว่าเป็นแม่คนทนไม่ได้นั้นเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วถ้าหากแม้แต่จิตใจที่เกิดความสงสารก็ไม่มี เช่นนั้นการเป็นคนก็มีความรักที่เบาบางเกินไปแล้ว หยวนชิงหลิงมองนางรู้สึกคิดไม่ถึงคำพูดนี้ออกมาจากปากเจ้าข้ายังรู้สึกไม่อยากจะเชื่ออยู่บ้าง พระชายาจี้หัวเราะในสายตามีแววนิ่งขรึมอ่อนๆเดิมทีคิดว่าข้าเลือดเย็นใช่หรือไม่ เพราะว่าข้าฆ่าฉินเฟยและลูกในท้องของนาง นั่นมันไม่เหมือนกัน เด็กคนนั้นไม่สมควรมาเกิดมาแล้วก็จะต้องโทษความลับเช่นนี้มันปิดบังไม่ได้ด้วยนิสัยใจคอของอยู่เหวินจุนเขาจะปล่อยเด็กคนนั้นไปหรือยังไม่สู้ไม่มาเสียดีกว่า หยวนชิงหลิงพยักหน้าเจ้าพูดถูกมาแล้วก็ต้องรับโทษ พระชายาจี้พูดว่าเรื่องของจวนอ๋องอันเจ้าไม่ต้องสนใจมากขึ้นหนึ่งเรื่องไม่สู้น้อยไปหนึ่งเรื่องและเจ้าเองก็ไม่รู้จะเริ่มสนใจตั้งแต่ตรงไหน หยวนชิงหลิงเข้าใจ เรื่องนี้ข้าคงยุ่งไม่ได้เรื่องของข้าก็เยอะแล้ว ร่างกายของพระชายาจี้ค่อยๆเอนไปข้างหลังสายตาเย็นชามองไปทางนั้นหยวนชิงหลิงก็เอียงคอมองตามไปเห็นเพียงอ๋องจี้พาคุณย่ากลับมาแล้วดูแลเอาใจใส่ตลอดทาง คุณย่าหยวนกลับมาแล้วก็เอาแต่ชื่นชมไม่ขาดปากท่านอ๋องจี้บอกว่าดอกไม้ในสวนเหล่านี้ล้วนเป็นเขาที่ลงมือปลูกเองช่างยอดเยี่ยมจริงๆหยวนชิงหลิงมองไปทางอ๋องจี้ใบหน้าของอ๋องจี้มีรอยยิ้มอบอุ่นจริงใจแขวนอยู่ราวกับผู้ชายอบอุ่นอย่างไรอย่างนั้นหลังจากประคองคุณย่าหยวนนั่งลงก็เอ่ยอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวว่าฮูหยินเฒ่าท่านชมเกินไปแล้ว แต่ไหนแต่ไรข้าก็ไม่ได้มีงานอดิเรกอะไร ก็ชื่นชอบแต่การปลูกต้นไม้ดอกไม้ยากนักที่จะพบกับคนที่รู้ใจฮูหยินเฒ่าต้องมาที่นี่บ่อยๆคุณย่าหยวนพูดด้วยรอยยิ้มว่าแน่นอนอยู่แล้ว จากนั้นนางก็มองไปทางพระชายาจี้เอ่ยยิ้มยิ้มว่าพระชายาจี้มีวาสนาจริงๆพระชายาจี้อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาฮูหยินเฒ่าท่านพูดถูก ข้านั้นมีวาสนาจริงๆอ๋องจี้นั่งลงยกน้ำชาขึ้นส่งไปตรงหน้าพระชายาจี้พูดเสียงอ่อนโยนว่าดื่มเธอดื่มน้ำสักคำพระชายาจี้รับน้ำชามาค่อยๆดื่มหนึ่งคำ แววตาขุ่นมัวเมื่อครู่ได้จางหายไปแล้วที่มาแทนที่คือแววตาที่หวานฉ่ำได้ขอบคุณท่านอ๋อง หยวนชิงหลิงมองเห็นรู้สึกมึนงงอยู่บ้าง ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่642ตอนที่จากไปพระชายาจี้ส่งพวกนางด้วยตนเองที่ประตูหยวนชิงหลิงครุ่นคิดดึงพระชายาจี้ไปอีกฟากพูดเสียงเบาว่าการพึ่งพิงชั่วคราวในยามไร้สิ้นหนทางของบั้นปลายชีวิตนั้นจอมปลอมที่สุดแต่การกลับใจอย่างยิ้มแย้มเบิกบานจึงจะล้ำค่าเจ้าไตร่ตรองให้ดี พระชายาจี้หัวเราะออกมาเบาๆในสายตามีแต่แววล้อเล่นทำไม เจ้าคิดว่าข้าใจอ่อนหรือ เมื่อครู่ตอนที่เขายื่นชาให้เจ้า ความสุขในแววตาเจ้านั้นปิดไม่มิด พระชายาจี้ยื่นมือออกไปจับปลายผมที่ละอยู่ข้างแก้มนั่นเพราะเจ้ายังบำเพ็ญไม่พอดูไม่ออกหรือข้ากับเขาคนหนึ่งเสแสร้งเป็นอีกคนเสแสร้งเก่งยิ่งกว่าต่อหน้าผู้คนต่างรักใคร่ลับหลังผู้คนเย็นชาใส่แม้จะเหนื่อยแต่ว่าชีวิตก็ต้องเหนื่อยเช่นนี้ต่อไปนั่นแหละหยวนชิงหลิงได้ยินคำนี้จึงวางใจพระชายาจี้นั่นมีสติมากที่สุดแต่นางเกรงว่าผู้หญิงต่างหลีกไม่พ้นการช่วงชิงความใจอ่อนไป ตลอดทางที่กลับจวนคุณย่าหยวนยังคงชื่นชมอ๋องจี้ไม่หยุด หยวนชิงหลิงย่อมไม่อยากพูดความจริงให้นางรู้คุณย่าไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้ากับความชั่วร้ายสกปรกเหล่านี้ให้นางคิดว่าพี่น้องของเจ้าห้านั้นต่างก็ดีมาก คิดถึงเรื่องของพระชายาอันหัวใจของหยวนชิงหลิงยังคงรู้สึกหนักอึ้งอยู่บ้าง พระชายาอันยังไม่สู้พระชายาเว่ยตอนนั้นพระชายาเว่ยเพราะว่าเป็นโรคจึงได้รู้สึกหมดอาลัยตายอยากแต่ว่าพระชายาเว่ยนั้นเข้มแข็งมากราวกับต้นหญ้าในสายลมเอาแต่ต่อต้านกระแสลมอยู่เสมอ แต่พระชายาอันนั้นเป็นดอกกุหลาบที่เบ่งบานอยู่ในสวนและถูกดูแลเป็นอย่างดีถ้ากรอบป้องกันถูกฉีกขาดเผชิญกับลมฝนเช่นนั้นก็คงมีจุดจบที่ต้องร่วงโรยอยู่เต็มพื้น อาหลูในใจของนางพึมพำชื่อนี้อยู่เงียบๆวันรุ่งขึ้นคนที่มาหาเรื่องก็ค่อยๆลดน้อยลงไปมากแต่ว่าการไม่มาหาเรื่องที่หน้าประตูจวนอ๋องฉู่ไม่ได้หมายความว่าเรื่องจะสงบลงแล้วโดยเฉพาะอากาศที่ค่อยๆเย็นลงในเมืองหลวงมีผู้คนไม่น้อยที่เป็นไข้หวัดทำเอาโรงหมอหุ้ยหมิงอัดแน่นไม่ด้วยคนไข้ไม่มีทางระบายออกไปได้ โรงหมอเจ้าต่างๆก็มีคนไข้ล้นมือราคายาก็พุ่งสูงขึ้น การให้การรักษาได้กลายเป็นปัญหาใหญ่หลวงที่เป่ยถังต้องแก้ไขโดยเร็วที่สุด การขาดแคลนการรักษาทำให้ชาวบ้านต่างหันเหความโมโหไปยังตัวพระชายารัชทายาทชาวบ้านที่โกรธเคืองลุกฮือทั้งสี่ทิศทุกครั้งที่ฮ่องเต้ประชุมเช้าจะได้ยินอวีสื่อเข้ามาตักเตือนให้เขาเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ แม้ว่าก่อนหน้านี้ฮ่องเต้หมิงหยวนจะสั่งห้ามไม่ให้หยวนชิงหลิงขึ้นเขาแต่ว่าในทางปฏิบัตินั้นก็เป็นการลืมตาข้างหนึ่งปิดตาข้างหนึ่ง ตอนนี้เห็นที่เขาเองก็แบกรับไม่ไหวแล้ว แต่อยู่เหวินเฮาดันมีงานยุ่งมากในเมืองหลวงมีคดีฆาตกรรมหลายคดีเกิดขึ้นและยังมีคดีโจรกรรมอีกการโจรกรรมไม่ใช่การโจรกรรมธรรมดาแต่เป็นการลอบเข้าไปในห้องหนังสือของเหล่าขุนนางใหญ่ทั้งหลายเอาหนังสือบางส่วนไป สถานการณ์วุ่นวายมากมายเช่นนี้ทำให้อยู่เหวินเฮาเหน็ดเหนื่อยมากไม่มีพลังใจมากมายจะไปสนใจเรื่องอื่นแล้วและคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้จนบัดนี้ยังคลี่คลายไม่ได้ทางด้านกรมอาญาก็เคยเพิ่มความกดดันตั้งหลายครั้งแล้วให้พวกเขาไขคดีให้ได้ภายในระยะเวลาที่กำหนด อ๋องชินสู้ของต้าซิงอยู่ที่นี่เมืองหลวงวุ่นวายเป็นเช่นนี้ทำให้เหล่าขุนนางทั้งบุญบูต่างก็รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกเหมือนกับว่าให้ต้าซิงมองดูเป่ยถังที่แสนจะวุ่นวาย ทำลายภาพลักษณ์ของเป่ยถัง หยวนชิงหลิงยังคงขึ้นเขาต่อเนื่องคุณย่าหยวนยืนกรานจะตามขึ้นไปด้วยคุณย่าหยวนให้ตำรับยาแพทย์แผนผันจีนไปหลายขนานใช้การรวมรูปแบบในการรักษาทั้งจีนและตะวันตกเพื่อรักษาคนไข้ พวกเขาล้วนกำลังทำงานทั้งที่ฟ้าเบื้องบนกำลังถูกปกคลุมด้วยกลุ่มเมฆเมฆหมอกชั้นนี้ยิ่งสะสมก็ยิ่งหนาแน่นขึ้นหลังจากนั้นคงจะทำให้เกิดพายุฝนฟ้ากระหน่ำลงมา ในที่สุดก็มีฟ้าผ่าเกิดขึ้นใจกลางเมืองหลวง เพราะเรื่องที่หยวนชิงหลิงไม่ฟังคำสั่งสอนยังคงขึ้นเขาโรคเรื้อนต่อเนื่องราชครูเหวยได้ตักเตือนต่อหน้าพระพักตร์แล้วก็ไม่เป็นผลปรากฏว่าเอาศีรษะชนเสามังกรในตำหนัก แม้ว่าคนจะไม่ตายแต่เรื่องได้บานปลายใหญ่โตมากเป็นถึงราชครูแต่กลับจะเอาหัวชนเสาในตำหนักหลวงให้ตายนี่มันเป็นเรื่องใหญ่ที่น่าตกใจแค่ไหนกัน ชั่วขณะนั้นในราชสำนักวุ่นวายไปหมดราชครูเหวยเป็นคนมีคุณธรรมและบารมีสูงมากในเป่ยถังทั้งในราชสำนักและชาวบ้านทั่วไปล้วนมีคนติดตามไม่น้อยเรื่องของเขาจุดชนวนทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นมาระลอกหนึ่ง ยิ่งอยู่ผู้คนก็ยิ่งมีเสียงประณามพระชายารัชทายาทบวกกับรัชทายาทตรวจสอบและไขคดีไม่ได้สักที ทำให้กรมอาญาก็ประณามรัชทายาทเพิ่มขึ้นด้วยกระทั่งชาวบ้านร้านตลาดไทยต่างก็บอกว่ารัชทายาทไร้ความสามารถไม่เหมาะสมที่จะแบกรับภาระอันหนักอึ้ง หยวนชิงหลิงกำลังก่อตั้งโรงเรียนก็ถูกชาวบ้านทุบตีเผาทำลายเสาโครงร่างที่เพิ่งจะสร้างขึ้นมาถูกไฟไหม้เผาจนวอดเงินที่ลงทุนไปก็เสียเปล่าทั้งหมด เดิมทีไม่มีใครรู้ว่าหยวนชิงหลิงกำลังสร้างโรงเรียนแต่ตอนนี้หลังจากถูกเผาไหม้ไปแล้วต่างก็พูดกันว่าพระชายารัชทายาทกำลังก่อสร้างที่พักใหม่เพื่อให้ตัวเองได้อยู่อย่างสุขสบายยิ่งทำให้ชาวบ้านโกรธหนักมากขึ้น ในเวลานี้ก็มีเสียงพูดกันว่าอ๋องหวยนั้นเพียบพร้อมด้วยคุณธรรมและความรู้ความสามารถซื่อสัตย์จริงใจเป็นบุคคลที่สมควรถูกเลือกเป็นรัชทายาทมากที่สุด คนหลายร้อยคนบนเขาโรคเรื้อนต่างก็มีครอบครัวเดิมทีพวกเขามีความรู้สึกขอบคุณและมีความหวังในตัวของหยวนชิงหลิงที่ขึ้นเขารักษาโรค แต่ว่าตอนนี้พวกเขาต่างก็ยืนขึ้นเพื่อคัดค้านไม่ให้หยวนชิงหลิงขึ้นเขาเพราะว่าพวกเขาได้กลายเป็นเป้าโจมตีของทุกคนไปแล้วชาวบ้านต่างก็ตำหนิพวกเขาที่จมลึกอยู่ในคำตำหนิยังต้องเผชิญหน้ากับการหาเรื่องและทุบตีต่างๆนานา นี่ทำให้พวกเขาไม่สามารถจะใช้ชีวิตปกติต่อไปได้ได้แต่ยืนขึ้นคัดค้านหยวนชิงหลิงเท่านั้น อยู่เหวินเฮาถูกเรียกเข้าไปในวังฮ่องเต้หมิงหยวนตำหนิเขายกใหญ่บีบให้เขาขังตัวหยวนชิงหลิงเอาไว้ในจวนไม่ให้นางออกไปข้างนอก อยู่เหวินเฮานิ่งเงียบไปชั่วครู่ค่อยๆส่ายหน้าเสด็จพ่อเหลืออีกนิดเดียวก็จะสำเร็จแล้ว ลูกทำไม่ได้ ฮ่องเต้หมิงหยวนกริ้วมากทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูเหมือนยากจะแก้ไข แต่เห็นสถานการณ์วุ่นวายตรงหน้าขอเพียงต้องการให้เขาทำสิ่งเดียวก็จะสงบลงได้ นั่นก็คือไม่ให้หยวนชิงหลิงขึ้นไปรักษาคนไข้บนเขาโรคเรื้อนอีกหรือว่าเจ้าต้องการมองดูเมืองหลวงวุ่นวายต่อไปถึงตอนนั้นยังต้องสูญเสียชีวิตไปอีกกี่ร้อยคนอย่าประสงค์ดีแต่กลับกลายเป็นเรื่องร้ายในขณะที่ทุกคนต่างก็ยืนขึ้นเพื่อคัดค้านพวกเจ้าควรทบทวนตัวเองว่าที่ทำอยู่นั้นคุ้มค่าหรือไม่หรือบางทีมันคุ้มที่จะยืนหยัดต่อไปจริงหรือไม่ อยู่เหวินเฮาพูดว่าเสด็จพ่อเรื่องราวทั้งหลายล้วนมีคนควบคุมอยู่เบื้องหลังขอเพียงจับหัวหน้าที่อยู่เบื้องหลังนั้นได้ ก็สามารถสงบลงได้ ฮ่องเต้หมิงหยวนพูดอย่างกราดเกรี้ยวเจ้าเป็นถึงรัชทายาทกลับเพิกเฉยต่อเสียงของประชาชน ข้าผิดหวังในตัวเจ้าจริงๆข้าไม่ได้ตัดข้อที่ว่ามีคนบงการอยู่เบื้องหลังแต่เจ้าไม่สามารถไม่ยอมรับว่านี่คือความคิดเห็นของประชาชนทุกคนต่างก็เป็นกังวลว่าโรคร้ายนั้นจะกลับมาระบาดในเมืองหลวงอีกครั้งแต่ประชาชนนั้นสามารถควบคุมได้แต่เหล่าขุนนางทั้งหลายเล่าราชครูเหวยเล่าหรือว่าพวกเขาล้วนมีความรู้ประสบการณ์ไม่เท่าหยวนชิงหลิงหรือข้าเองก็เชื่อใจนางผิดไปจริงๆเมื่อก่อนคิดว่านางเป็นคนเข้าใจและมีเหตุผลแต่ตอนนี้ดูแล้วก็แค่เป็นคนที่ใช้วิธีการไม่ชอบเพื่อให้ได้มาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศเท่านั้น อยู่เหวินเฮาคัดค้านว่ายายหยวนไม่ได้เพื่อชื่อเสียงของตนเองแน่นอน แล้วนางทำเพื่ออะไร ถ้าหากมีความเห็นอกเห็นใจจริง เช่นนั้นก็ควรหยุดการขึ้นไปบนเขาได้แล้วฮ่องเต้หมิงหยวนเก็บอารมณ์โมโหเอ่ยอย่างจริงใจและทรงพลังว่า เจ้าห้าถ้าข้ายังขอร้องเจ้าดีๆได้แสดงว่าข้ายังมีความเชื่อมั่นมากพอในตัวเจ้าให้พวกเจ้าไปจัดการเรื่องนี้กันเองกู้เอาชื่อเสียงกลับคืนมา แต่ถ้าหากพวกเจ้ายังดื้อที่จะทำตามสิ่งที่คิดเอาไว้ข้าจะมีคำสั่งให้เผาภูเขานั่นซะ อยู่เหวินเฮาเงยหน้าขึ้นมาทันทีตกใจจนไม่รู้จะตกใจแค่ไหนแล้วเสด็จพ่อ นั่นมันหลายร้อยชีวิตเชียวนะพะยะค่ะถ้าหากท่านทำเช่นนั้นจริงๆนั่นไม่เท่ากับเป็นการกระทำของทรราชหรอกหรือ มู่รุกงกกงที่อยู่ข้างๆได้ยินคำพูดนี้ก็ตกใจจนรีบคุกเข่าลงทันที คุกเข่าลงฮ่องเต้หมิงหยวนโมโหหนักสีหน้าเขียวคล้ำขึ้นมาทันทีจ้องมองอยู่เหวินเฮาเขม็งเจ้ายิ่งอยู่ก็ยิ่งสามหาวแต่งตั้งเจ้าเป็นรัชทายาทบางทีอาจเป็นความผิดของข้า อยู่เหวินเฮาคุกเข่าลงแต่กลับเงยหน้ามองฮ่องเต้หมิงหยวนสายตามีแววลำบากใจและจนใจอยู่ลึกๆเสด็จพ่อวิธีแก้ไขปัญหานั้นมีหลายอย่างมากคำวิจารณ์และการกระทำของประชาชนนั้นสามารถชี้นำได้ ท่านได้โปรดให้เวลายาหยวนอีกครึ่งเดือนหลังจากครึ่งเดือนสามารถเชิญหมอหลวงทำการตรวจชีพจรให้กับคนป่วยได้ถึงตอนนั้นก็จะรู้เองว่าพวกเขาหายป่วยแล้วจริงหรือไม่ที่จริงของเพียงเสด็จพ่อยินดีจะติดประกาศเพื่อประกาศให้ทุกคนในใต้หล้านี้รู้ว่าโรคร้ายได้ถูกพิชิตจนหายดีทั้งหมดแล้ว จากนั้นก็ทำการจับกุมคนที่ควบคุมการก่อเรื่อง เชื่อว่าประชาชนยินดีที่จะรออย่างน้อยครึ่งเดือนถึง1 เดือนหลังจากนี้พวกเขาก็ไม่ต้องหวาดกลัวโรคร้ายอีกต่อไปเป่ยทั้งสามารถหลุดพ้นจากคำสาปนี้ได้เสียที ทำไมท่านไม่ใช้วิธีการนี้เล่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ